สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ สกินทองของน้องเอมม่า ฟ้าหลังฝน
skin น้องสวยใช่ไหมล่ะ
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V เกมมา แล้วในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของน้องเอมม่าฟ้าหลังฝนนั่นเอง โอ้ย skin นี้เนี่ยน้องพูดดีมาก ดูเป็น lady ดูเป็นคุณหนู
แหมพี่เด๋อแล้วก็พูดเกินไป
เอ้ยไม่ได้พูดเกินไป skin นี้เราน่ารักจริง ดูสิหมุนแบบ 360 องศา คุณหนูคุณนายเวอร์ เอาล่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูน้องเอมม่าใน gameplay เนี่ย วันนี้ก็มีละครสั้นหลังข่าวมาอีกแล้ว ไปรับชมละครกันก่อนเลยทุกคน
เอาล่ะ รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วเรียบร้อย หวังว่าเสื้อตัวใหม่ของเราอ่ะคงจะไม่เปื้อนนะ
พี่เอมม่าทำไมชุดถึงสวยจังเลยอะคะ ไปซื้อมาจากที่ไหนหรอ
อ๋อ พี่ซื้อมาจากร้านเสื้อเปิดใหม่ของคุณป๊อกแป๊กน่ะ
เฮ้พี่ป๊อกแป๊กผันตัวมาเป็นคนตัดเสื้อแล้วเหรอคะ
อะไรเมื่อกี้แม่ค้าพูดถึงป๊อแป๊ะนะ ใช่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ป๊อแป๊ะผ่าตัวมาเป็นคนตัดเสื้อขายละป๊อแป๊ะได้แรงบันดาลใจมาจากโจคนนึงป๊อแป๊ะก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เผลอทีไรนี่ชอบเข้าห้องป๊อแป๊ะมาขโมยผ้าม่านไปใส่ทุกทีป๊อแป๊ะก็เลยมีไอเดียคิดว่า ถ้าพวกมึงจะเข้ามาขโมยผ้าม่านกูขนาดนี้กูขายเลยก็ได้ ป๊อแป๊ะก็เลยเปิดร้านตัดเสื้อขายแม่เลย
โจรคนนั้นใครกันนะ
ก็อีเจนั่นแหละ
แล้วนั่นก็คือต้นกำเนิดของร้านป๊อกแป๊กรับตัดเสื้อ ดูสิ เสื้อสวยสุดๆไปเลยค่ะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะเอม่า
อะไรล่ะคะคุณป๊อกแป๊ก
ช่วงนี้เอม่าดูหน้าซีๆหรือเปล่านอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมเนี่ย
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เอมม่ารู้สึกว่ามีคนแอบมองเอมม่าอยู่ตลอดเวลาเลยอะ บางทีก็ได้ยินเสียงก้องอยู่ในหัวด้วยอะ
อิจฉาอยากได้ชุดเหมือนกันกี้
โหน่ากลัวนะเนี่ยเอม่ารู้หรือเปล่าอาจจะเป็นผีหรือว่าวิญญาณแอบตามเอม่าอยู่ก็ได้นะ
เอ๊ะ ผีเหรอคะ
ไม่ใช่ผีกี้เป็นแมงสาบ
ใช่แล้วเอม่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะป๊อปแป๊ะรู้จักหมอผีอยู่คนนึง
หมอผีเหรอคะ เขาสามารถช่วยได้เหรอคะ
กูบอกว่าไม่ใช่ผี
ใช่ละหมอผีคนนั้นก็คือหมอผีจีนาจาก ROV ใช่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้ ROV เนี่ยมีกิจกรรมแจก skin ฟรีของหมอผีจินนา กิจกรรมแจก skin เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมนี้ โดยทำกิจกรรมเพียง 5 วันก็สามารถรับ skin ฟรีได้เลย แล้วสำหรับสายลง rank เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมรับยันกันดาวตั้งแต่ช่วงวันที่ 7 ถึง 9 ตุลาคมนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวดาวตกอีกต่อไป วันที่ 3 ตุลาคมนี้เนี่ยจะผีตัวไหนก็มาเลย
ก็บอกว่าไม่ใช่ผีกี้
เอาละค่ะทุกคนได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับโรงพยาบาลมหฤทัย โอ้สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทุกคน เอมม่าฝากตัวด้วยนะคะ
อ้าวเอ็มมาลูกไม่เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณสมรศรี ว่าแต่ไม่มี skin สวยๆเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาเหรอคะ
A few minutes later.
อ้าวแล้วโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลมหฤทัย map บ้านเราเองทุกคน ข้างบนนี่มีเครื่องหรือเปล่าไม่มีอ้าวเครื่องเป็นหน้าโดมซะงั้นเลยอะ โอ้โหขนาดท่าโดดยังดูคุณหนูคุณนายเป็นผู้ดีขนาดนี้แล้วเวลาโดนตีจะขนาดไหน
เรื่องนั้นเอมม่าคิดว่าเราน่าจะหลีกเลี่ยงนะคะพี่เด๋อ
เอ็มมาลูกเรื่องนั้นเราไม่ใช่คนตัดสินแต่เป็น hunter ต่างหาก
โอเคค่ะค่อยสบายใจหน่อย
ว่าแต่ hunter เป็นตัวอะไรเดี๋ยวเหมือนเขาจะยังไม่เจอเพื่อนเราด้วยนะคะทุกคนอ้าวเจอแล้วนี่นา งั้นก็เอาเป็นว่าสู้ๆนะเพื่อนเดี๋ยวเราปั่นให้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหนูว่ามันมีอะไรแปลกๆหนูว่ามันมีอะไรแปลกๆนั่นไงมันเปลี่ยนมาเอาเราแทนโถเอ้ยโอ้โหไอ้เพื่อนหลุดแล้วก็ไม่คิดจะบอกกันสักคำเมื่อกี้เกือบปั่นเพลินแล้วไงอ้าวแอนเพื่อนหวัดดีมาทำอะไรแถวนี้มาวางไม้กระดกเหรอโอ้โหจะมาวางต่อหน้า hunter อย่างนี้ไม่ได้มาวางแบบนี้มันก็พังดิเพื่อนนั่นไงตามไปแล้วงั้นกลับไปปั่นต่อดีกว่าปล่อยเพื่อนกับแจ็คมันเป็นบ้าวิ่งไล่กันไปนะคะทุกคนเรามาปั่นให้เสร็จดีกว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแจ็คมาเหรอมันมาไล่เราหรือว่าไล่เพื่อนวะ ไล่เพื่อนเราใช่ไหมวะแกใช่ปะโอเคตามขึ้นไปแสดงว่าไล่เพื่อน <laughs> โอ้โหคิวก็มาปั่นตรงที่เขาชุกนะแล้วมันจะเสร็จอยู่แล้วอะขอสักหน่อยเหอะไอ้เครื่องนี้อยากเกาให้มันเสร็จแล้วหมั่นไส้โอ้ย ฮะเขาจะวนเข้ามาเล่นในนี้เหรอหรือเปล่าเอ้าเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมมันเดินเข้ามาแต่แจ็คเพื่อนคิวหายไปไหนวะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วมันมาไล่เราแทนแน่เลยรอบนี้ 100% อะโถเอ้ยไอ้เครื่องตรงนี้มันเลยไม่เสร็จสักทีเนี่ย แล้วมันมีหมอกแล้วด้วยอย่านะอย่านะอย่านะ แม่งเอ้ยโดนหมอกดูดอีกแล้วหนูจะแจ้งเรื่องนี้ต้องถึงหูพ่อเอ็มม่าแน่ ฟาดมาดิฟาดมาพับไม้กลับไม่โกงเครดิตนี้ให้คุณพ่อไปเลยค่ะ แล้วเอาไงต่อดีวะเนี่ยชีวิตกูฉีกไปเล่นตรงไหนต่อดีวะเนี่ยโอ้ยแถวนี้ไม่มีไม้กระดกให้เล่นแล้วเหรออุ๊ยสวัสดีค่ะคุณนักข่าวไม่ได้ตั้งใจลากมานะคะไม่รู้ว่ามีคนอยู่แถวนี้แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยหลีกไปก่อนค่ะจุกอยู่อุ้ยเกือบโดนดีนะแจ็คมันตีไม่ทะลุตรงนั้นน่ะโอ้โหบิงจะมาเอาคิวด้วยใจเย็นครับพี่กับไอ้คนแรกไม่เห็นพี่จะบิงใส่แบบนี้เลยทีทำไมกับหนูพี่ยัดบิงเลยล่ะครับ โลกนี้มันไม่ยุติธรรมเอาว่าไงเพื่อนอ๋อโยนของมาให้โยนเอากดผิดคิวติดมาจากทารอดแล้วทุกคนคิวจะไปกด F2 เก็บของมันต้องกด F1 ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหต้องพอๆกับทารอดบ้างนะเนี่ยหลอนจัดเลยตอนนี้โอ้ยบอก ถ้าเมื่อกี้กดไฟล์วิวไม่ทันนะน่าจะแตก เพื่อนบอกตรงนี้มีนาฬิการู้แล้วก็จะวนไปเก็บอยู่แต่มันไปไม่ได้ไงโอ้ยเจ็บจุงเบยโอ้โหเพื่อนขอบคุณสำหรับความกรุณาเอานาฬิกามาปาใส่หน้าเลยขอบคุณนะ แต่ว่าเพื่อนโอ้โหเสียแผลซะแล้วแล้วใครจะเข้ามาช่วยฉันกันแล้ว นั่นไงกลับมาอุ้มเราแล้วสวัสดีค่ะพี่แจ็ค <laughs> ไม่ไล่เพื่อนหนูต่อเหรอคะกลับมาหาหนูทำไมอ่ะใกล้ๆมีอยู่หนึ่งคน อ่ะไม่เป็นไรให้คนใกล้ๆนี่แหละมาช่วยแล้วเพื่อนก็ปั่นอยู่โอเคตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นน่ะไม่ต้องรีบช่วยนะเพื่อนยึกยักเอาไว้เอ้าส่งเด็กมาช่วยแล้วแล้วเด็กมันช่วยได้ไหมเนี่ยโอ้โหเด็กช่วยไม่ได้
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไม่นะ เอาแล้วมึงจะมาล้มกับเด็กทำไมเนี่ยโอ้ยเพื่อน <laughs> จังหวะนี้ก็ตัวใครตัวมันกดนาฬิกาอู้ตัวไม่โดนไม่โดน ช็อตเมื่อกี้คิวกุมขมับเลยแม่งตกใจสมองนี่คือประมวลผลไม่ทันแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเร็วมาก แล้วพี่แจ๊คไม่คิดจะไปเอาคนอื่นบ้างหรอจะมาตามแต่ดูจะมาโอ้โหดีนะมันปาหมอกไปทางนู้น เข้ามาเล่นตรงนี้ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยพี่แจ๊ค เขี่ยกระโปรงเอมม่าไปนิดนึง โอเคเลยเพื่อนเครื่อง 77% แล้วแต่ว่าถ้าหมอกมานี่คิวน่าจะตู้กว่าหมอกมามันเอาคิวแน่หมอกจะมาหรือยังมาหรือยังโอ้โหแล้วมุมนี้คือแบบไม่ดีเลยอะหลบยากชิบหาย ไฟวิวก็ไม่เหลือแล้วของขึ้นมือก็ไม่มีแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว เอาเพื่อนโอ้โหจุดโคตรไวเลยทำไมไวจังวะเมื่อกี้ยัง70 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ไม่ใช่หรอ Holy moly แล้วก็ตรงนี้มันไม่มีที่เล่นแล้วไม้ใช้หมดแล้วเหลือแต่ไม้ข้างหน้าเนี่ยบอกมาข้างหน้าคิดว่าจะตุ้มไปเนี่ยอ้าวโอ้โหจังหวะนี้หมอกไม่ต้องเอาหวัดดีเพื่อนเพื่อน ดูสบายดีนะตรงนั้นน่ะแหมอยากไปยืนด้วยจังเลยอะสามคนตรงนั้นน่ะเพื่อนออกไป ออกไปเลยเราเสียสละเองต่อไปนี้ไม่มีคิวอีกต่อไปเหลือแต่คอกับวอง <laughs> แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยอุ้ยดิ้นทันไหมเนี่ยดิ้นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวโอ้โหอีกนิดเดียวให้กูหลุดหน่อยก็ไม่ได้ลาก่อน แหมโชคดีไม่มีคนตายนะตาเนี้ยคนโดนเธอเลยไม่มีสิทธิ์พูด มากดห้องมาอีกรอบค่ะทุกคนว่าแต่นี่มันหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนี่หว่า คนทั้งเซิร์ฟมันเหลือกันแค่นี้เหรอวะหรือว่านี่จะเป็นอาถรรพ์ของการหาห้องตอนเช้า ก็เป็นได้
A few minutes later.
เอาละโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับสวนสนุกทานแสงจันทร์ไปปั่นกันเลยดีกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อรอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทุกคนได้ปั่นจริงแล้วตานี้คนที่จูงเนี่ยเหมือนจะเป็นคุณนักข่าวนะคะทุกคน อ้าวพูดปุ๊บก็โดนปั๊บเลยอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวแจ็คคนเดิมเปล่าวะนะ
A few minutes later.
โอเค ตอนนี้เพื่อนเราสุขขีดไปแล้วคนนึงค่ะ แล้วอีกคนนึงเนี่ยน่าจะต้องเป็นเราที่เข้าไปช่วยนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุด แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ เกามาตั้งนานแล้ว โอเค จะเสร็จภายใน3เรียบร้อย ทนายบอกว่าเหลืออีก 47% โอเค แอนเพื่อนไม่ต้องห่วงเรามาช่วยแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยขอเกราะจากคุณพ่อก่อนเผื่อมันปาบอกมา สวัสดีค่ะพี่แจ็ค หนูแค่อยากจะมาช่วยเพื่อนกับพี่ จะไงพี่ จะไงพี่จะตีเลยหรือเปล่า เอาเกราะพ่อแตกไปแล้วลืมดู อ้าว hitbox เกมหมา <laughs> แจ็คแม่งฟาดอีกตรงนึงไปโดนเก้าอี้เฉยเลยโอ้ยเล่นยังไงก็ยังหมาเหมือนเดิมเลยไม่เคยเปลี่ยนแปลงขึ้นรถไฟไปเพื่อนทันเป้าเครื่องเตรียมแล้วเครื่องเตรียมแล้วให้มันตี จุดดิเพื่อนจุด ขึ้นรถไฟมาเพื่อนเพื่อนกูขึ้นรถไฟตามทันปะเนี่ยเพื่อน <laughs> บอกกูทีว่ามึงขึ้นมาแล้วอาจจะว่าไปตรงนี้ยังไม่ปิดไฟเหรอเนี่ยอ้าวนั่นไงเอาโอเคเพื่อนขึ้นมาทันอุ๊ยเธอวางไม้กระโดดเหรอโดดด้วยโดดด้วยโดดด้วยโอเคไปด้วย โอ้โหไม่มีปีกก็บินได้ค่ะจังหวะนี้เพื่อนกำลังเปิดประตูอยู่โอเคเลย ทนายเรามาแล้ว แล้วตอนนี้แจ็คก็กำลังตามตูดเรามาด้วยอุ๊ยวางไม้กระโดดอีกแล้วเหรอไปด้วยได้ไหมอ่ะอุ๊ยไม่น่าได้แล้วแจ็คมาแล้วออกเถอะเพื่อนออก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 เอ๋เลิศเลยโชคดีไม่มีคนตาย <laughs>
หล่อนไม่มีสิทธิ์พูด
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ